น้องๆก็ยังลุ้นอยู่ว่าใครจะได้ 10,000 บาทไป
ครับผม
ครับผม
ดูกติกาก่อนเลยดีกว่า
คือ
ลุ้นดวงเลือกใส่รองเท้าให้ใส่ถูกสีเป็นสุดยอดคนดวงดีเลย
ครับผม
ว่ามันจะยากอะไรครับ
อ้าวนี่คุณชาวเช้าไม่อยู่นี่ศาสตราจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่เป็นใครล่ะครับเนี่ย
สวัสดีค่ะ
ผมเหรอครับ
ครับ
เป็นศาสตราจารย์ อับดุลราฮิมคยีฮิมครับผม
โอ้โห
อ๋
แม่
เป็นลูกครึ่งครับ
อ
ชื่อคุณน่ากลัวมาก
ผมทางใช่แล้วครับทางอาหรับนั่นเอง
ค่ะ
คุณพ่อคุณลูกครึ่งคุณพ่อเป็นอะไรครับ
ครับผม
เป็นแขกครับ
คุณพ่อแหก
คุณแม่ฮะ
เจ้าของบ้านครับ เจ้าของบ้านครับ
<laughs> คลาสสิกครับแหมเล่นกันเป็นประจำมุกนี้กติการอบที่3เกมวัดดวงเฮ้ยทำไมชื่อมันห้วนแบบนี้ครับเพราะในเกมนี้จะเป็นเกมวัดดวงจริงๆครับเราจำลองการเล่นเกมคอมพิวเตอร์มาวัดดวงผู้แข่งขันนั่นเองครับแต่ก่อนอื่นเราก็มีสุดยอดนักวิทยาศาสตร์มา present นวัตกรรมไฮเทคกันครับ
เอาเป็นว่าอย่าให้เสียเวลาเลย ผมจะแนะนำนวัตกรรมใหม่จากนาซาที่ตอนนี้เนี่ยได้ผลิตออกมาให้ชาวโลกเนี่ยได้รู้แล้วอยากทราบแล้วใช่ไหมว่าเป็น
โอ้โหศาสตราจารย์
นาซาไหนคะนาซาไหนคะ
อะไร ขอเชิญทางด้านนู้นเลยครับ
ครับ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 
เชิญครับ และนี่คือนวัตกรรมครับที่
โอ้โห
อ๋อ
ทีมของผมภาคภูมิใจมากครับ คุณเล็กคุณต้นหอมคุณโต้ครับ
ค่ะ
ครับผม
มันคืออะไร
ซึ่งองค์การนาซาของเราเนี่ยได้ประยุกต์ออกมาและใช้ทีมวิเคราะห์มากกว่า 20 ปีครับ
โอ้โห
และล่าสุดเพิ่งได้รับรางวัลโนเบลเมื่อปีที่แล้ว
จะบ้าเหรอครับนี่มันรองเท้า kito
นี่คุณกำลังดูถูกองค์กรนาซาของผมนะครับ
มัน
นี่แบบ wireless ด้วยนะมันไม่มีสาย
กีโต้ kito คีย์บอร์ด
เออ
ไงแบบ wireless
ใช่ครับถ้าเป็นรองเท้าเนี่ยอยู่ดีๆจะมามีแป้นตรงนี้ไม่มีทาง ครับผม นี่คือสิ่งที่ผมภาคภูมิใจมาก
ถ้าเกิดมันใช้ได้จริงเดี๋ยวผมเอาอุปกรณ์ของคุณเนี่ยใช้ในการวัดดวงเลย
ยินดีมากครับ
บังคับเกมคอมพิวเตอร์เห็นไหมครับ
เห็นไหมฮะ
สัตว์ประหลาดในเกมคอมพิวเตอร์
นี่ครับ เดี๋ยวผมกดนะฮะให้เดินทางซ้าย ผมกดไป2 ที1 2เห็นไหมครับ
โอ้โห
ไม่น่าเชื่อฮะ
นี่ถ้าผมกด F4 นี่มันจะตีหัวตัวเองได้ดิครับ
F4 ตีหัวตัวเองครับ
ตึก
F4 นี่ครับ
อ๋ออีกทีตึก
เป็นไงฮะ
อีกทียังไม่ได้กดเลยครับ
มันก็มีช็อตกันบ้าง
ไอ้สัตว์ประหลาดนี่ไม่รู้คิว <laughs> โอ้โหอะไรมันจะไฮเทคขนาดนี้จริงๆก็คือรองเท้า kito คีย์บอร์ดนี่แหละครับซึ่งก็ทำเหมือนกับคีย์บอร์ดจริงๆเลยครับแหมจะเหมือนไปไหนแต่ก็เก๋ไก๋ไม่ใช่เล่นนะครับวิธีการคือเราได้รับเชิญใช้ kito คีย์บอร์ดบังคับผู้แข่งขันผ่านด่านต่างๆได้แก่เล่นสเก็ตผ่านสัตว์ประหลาดเลือกเอาหน้าเข้าช่องมรณะถ้าพลาดก็หน้าขาวนะครับหลังจากนั้นมานั่งทับลูกโป่งแล้วก็ไปด่านเต้นให้เด็ดจนสัญญาณดังครับและสุดท้ายก็เป็นจุดวัดดวงนะครับเข้าไปใส่รองเท้า kito คีย์บอร์ดในกล่องซึ่งมีทั้งหมด4สี4แบบ8ข้างครับใส่ออกมา2ข้างถ้าเหมือนกันได้เป็นสุดยอดคนดีทันทีครับรับไปเลย 10,000 บาทครับแต่มันไม่ง่ายหรอกครับมีตั้ง4สีครับโอกาสที่จะใส่ได้สีเดียวกันนี่มันน้อยเหลือเกินและหลังจากจัดลำดับแล้วแจ็คผู้แข่งขันจากทีมพี่โป้งเริ่มเล่นก่อน
เอายืนนะครับแล้วตอนนี้โกยหน่อยโกยหน่อยมาดแมนเราต้องโกยขึ้นไปที่นมครับโกยไปที่นม เอาก้มลงมาครับก้มลงมา นอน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 แม่เอาละครับนอนไปแล้วถลายเลยครับผมกด forward ไปแล้วครับ forward forward ไปแล้ว forward ไปแล้ว
แน่นมาก
โอ้โหนะครับแม่กดหมาป่าตีไม่ทันเอาขึ้นมาครับขึ้นมาครับ ขึ้นมาครับ
เดี๋ยว
ตอนนี้
ช่องไหน
ขยับไปขวา19ครับ หมายที่เลข3มุดหัวลงไปเลยครับกด enter มุดหัวโอ้โหมุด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 อยู่มุดอยู่ มุดอยู่มุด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 กิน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 พลังหน่อยกินพลังแวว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 เอาพอแล้วเงยหน้าขึ้นมาได้พลังเต็มแล้วครับ
โอ้โหไม่น่าเชื่อว่ารองเท้า kito คีย์บอร์ดนี่จะใช้บังคับได้จริงๆ หันหน้ากลับมา
หันหน้ากลับครับหันหน้ากลับมา กินจนขาวเลยตอนนี้ขยับไปทางซ้าย6 9ครับ1 2 3 4 5 6 9เข้าอยู่ในเลยแมว แล้วก็ล้มตัวลง enter โอ้โห โอ้โห
พอแล้วพอแล้วพอแล้วเหี้ยลูกเดียวพอ๊แล้วเปลือง
เอ นี่เขาฉลองปีใหม่แล้วครับเขายิงพลุดังกันขนาดนี้เอาละขึ้นมาครับขึ้นมา ขึ้นมาครับขึ้นมาเอาเดินหน้าไป3 9ครับ1 2 3ขึ้นไปเลย โอ้โห
โอ้โห
แม่ หนุบหนับดีเหลือเกิน
ผมเห็นท่าเต้นพี่คนนี้แล้วผมอยากจะปิดรายการหนีเสีย
หันหลังหน่อยหันหลังให้สาวหน่อย
ไฟติดแล้วไฟติดแล้วไป
ไปต่อไปต่อ ไปเลยครับ1 2 3 4 5หยุดเอาเดินเข้าไป
แล้วมาถึงช่วงวัดดวงนะครับเข้าไปใส่รองเท้า kito คีย์บอร์ดถ้ามันเป็นสีเดียวกันไปสู่ยกเขาดูดีทันทีครับ
ถ้ารองเท้าออกมา
เงยหน้าเงยหน้า
คู่เดียวกันนี่จบเกมเลยนะครับแจ็ครับ10,000เลยนะครับ
ยังไงครับ
เอาละครับหันหลังครับหันหลัง ออกมาเลย
แล้วก็เหลืองและ
โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อเลย
ไอ้แจ็คสุดยอด
ไอ้แจ๊คแจ๊คแจ๊ค
กระโดดปั๊มกระโดดปั๊ม
เพื่อนขันดวงดีรับ10,000 บาทน้องแจ็คมาเล็กเจ็ดครับ
แม่มันจบรวดเร็วเหลือเกิน
และพี่โป้งก็กลายเป็นคนโดนปกติแล้วแน่นอนในเกมนี้ต้นหอมต้องโดนอีกแล้ว
ครับผม
เอาละครับต้นหอมวันนี้เธอข้อซ้ำกรรมสัตว์เหลือเกิน โอ้โหไม่น่าเชื่อเลยครับแหมคนแรกก็ทายถูกเลยแจ็คไปสู่คนดีครับและทำให้พี่โป้งรอดจากการโดนดังนั้นต้นหอมก็ต้องโดนในเกมนี้ครับและน้องแจ็ครับรางวัล 10,000 บาทส่วนที่เหลือตกรอบตามระเบียบครับต้องขอขอบคุณรองเท้า kito คีย์บอร์ดเวอร์ชั่น 2 ที่สนับสนุนเกมฮาๆเกมนี้ด้วยนะครับไปดูกันดีกว่าว่าดีเจต้นหอมจะโดนอะไร